สวัสดีครับช่องพ่อน้องหมิวลำเพลิน
ครับกิจกรรมการกุศล 20 บาทเท่านั้นนะครับ
show official มาอัปเดต
ก่อนสิไปกันจองนาหารก่อนสิเบิ่งหมอลำมาทำบุญจังหน่อยนะครับเนาะ20 บาทนะครับ
หน้างานครับหน้าวัด นี่ครับ นี่ครับ
20 บาทก็เป็นบุญเป็นกุศลได้นะครับ กิจกรรมสอยดาวนะครับ มีของสมนาคุณให้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระติกน้ำพัดลมนะครับ เตารีดกาต้มน้ำร้อน มีหอดมามาปลากระป๋องให้ครบเสร็จเลย
นี้มี
<laughs> บัตรละ 20บาทเท่านั้นนะครับเรียนเชิญเด้อครับผม
สอยดาวโอ้ร้านค้ามื้อนี้หลายครับ ยาวยิ่ง เลยครับสุดหลังวัดเลยครับ มันกำลังสอยดาวอยู่ครับกำลังเปิด
ครับก็ขอเรียนเชิญเด้อครับผม
นี่ครับ
บัตรละ 20 บาทนะครับ บัตรการกุศลกิจกรรมการกุศลของทางวัดเด้อครับผมมาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ
บ่ต้องห่วงครับร้านค้ามื้อนี้ยาวเหยียดคือกันครับทุกมื้อ
บัตรใบละ 20 บาทนะครับมีของสมนาคุณให้นะครับ
นี่ครับ ที่นี่สอยดาว นะครับ คนน้อยกำลังแต่งหน้าอยู่ครับตอนนี้ กำลังเฮ็ดผมแต่งหน้าแต่ว่า อาการก็ว่าไคแหน่ล่ะครับแต่ว่า ลองไป เต้นลองเบิ่งครับ เบบีน้อย ครับ เจ็บท้องตั้งแต่มาถึงวัดแล้วครับ ถึงวัดประมาณ5 โมงหรือเที่ยงนี่แหละครับ
บัตรการกุศลบัตรละ 20 บาท
พาไปซื้อยาพาไปหาหมอแล้วก็
ครับพี่น้องครับ
กินยานอนช่วงบ่าย 2ครับ
พี่น้องยางไปทางได้
วันนี้เลยพาเพิ่นมาค่ำแหน่จักหน่อย
ขอเรียนเชิญนะครับที่ร่วมกิจกรรมสอยดาวของทางวัด
ที่สักการะบูชาหลวงปู่ฤาษี
20 บาท
โอ้ ถ่ายบริเวณรอบๆงานรอบๆวัดให้พ่อๆแม่เบิ่งนำครับ เดี๋ยวค่อยไปดูหน้าเวที อย่าลืมเด้อพ่อๆแม่ครับวัดศรีทอง นพคุณครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาให้กำลังใจทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับโอ้ร้านค้าจุใจเลยครับมื้อนี้ อันนี้คืออยู่นอกงานนี่ครับ อยู่ในเวทีคือฝากนี่ไปอีกหน่อยนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังเวทีนี่คือ กำลังย่างไปครับนี่ ครับ บรรยากาศรอบงานครับ แต่ว่ามื้อนี้ฝุ่นหลายครับมื้อนี้ หม้องตั้ง เครื่องชุด ครับโอ้ไฟมาแล้วครับทางพุ่นเมื่อกี้ย่างออกไปข้างนอกไฟดับ ตอนนี้มาครบแล้วมีไฟแล้วครับ นี่ครับ เวที อันนี้เพิ่นล้อมครับพอหันหน้าไปทางพุ่นนะครับ ส่วนข้างนี้มันข้างหลังครับใครอยู่ครับมื้อนี้มีหม้องจอดกว้างขวางอยู่ครับรถ หม้องพักหม้องเซาก็โอเค เมื่อคืนรู้สึกว่าจอดข้างถนนมันก็อยากแคบจักหน่อยนี่ครับ อันนี้สงสัยเพิ่นรดน้ำมั้งครับมันเพิ่งแห้งคนน้อยอาจสิแต่งตัวบ่ทันแล้วมั้งครับ อันนี้มีรำถวายด้วยครับ เก็บชุดเรียบร้อยพร้อมนะครับ งานกำลังซ่อมแซมก็มีครับ แต่ว่าก็พร้อม 95% แล้วครับ นะครับ นี่ครับรถน้ำเรานี่รถลงครัวนะครับ ยังไม่ถึงหน้าวัดตรงนั้นเลย แต่ก็ต้องย่างไปเบิ่งอีกครับ วัดนี้เป็นวัดใหญ่ครับบ่แม่นวัดน้อยๆ เมื่อกี้ไฟดับเด้ครับข้างนี้ ไฟเพิ่งมาครับ ไฟดับไฟดับโอ้โหอันนี้ทีมงานขายของนี่ครับพร้อมลุยแล้วครับนี่สัมภาษณ์กันนะ <laughs> โอ้นี่ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งนี่เต็มตาเลยบัดนี้เอาเข้าไปขายในงานเลยบ่แม่
สิเข้าไปในค่ะในหมอลำ
บัดนี้เอามันๆเด้อแม่เด้อมันๆครับให้มันๆ
ป่าเด้อ
ครับแต่วันนี้ส่งคนสิหลายอยู่ดอกแต่ว่ามื้อคืนนี่โอ้ยสุดยอดคักเลย
คนหลาย
อยู่ศรีสะเกษครับแม่นบ้านหนองเชียงทูนวัดป่าหนองเชียงทูน
เมเทอร์บันศรีสะเกษ
อำเภอปางกู
เขตปางกูก็ขายดีแต่ใดนี่คนหลาย
ครับ โอ้ยหลายคักแม่จนว่าสังกะสีสิแตก
เมเทอร์เจ้าสังสีสิแตกมาละ
ครับ
โอ้แม่โทรมาสิไป
ทุกงานล่ะวัดสันกำแพงใหญ่คือกันเป็นจนจ้างต่อนั่นเนาะปื๊ดคนหลายคักปาติวแม่นี่ไปแล้วเด้อนี่ๆๆเอาไปแล้วเอาทิ่มเลยบ่ใส่แล้วนี่ เอาเก็บไว้ครับสดนะครับ ม่วง อันนี้คือทีมขายของครับ ใน ไอ้งานเฮาครับ แม่นผมก็เพิ่งมาฮอด นี่หาลำได้พิเศษมีว่างจักตาบ่เนี่ย
แถวศรีเกษแต่กี้ตุกก็ไปแต่ผมงานแถวนี้หลาย
<laughs> ครับ
ไปศรีเกษไว้
แม่นครับ
ใจ
โรงงานผลิตพี่มาเบิ่งครับพี่ๆๆอันนี้มาเฮ็ดอยู่วัดเลยครับนี่ผลิตเลยนี่
ว่ามื้อนี้มื้อไกลขนาดคนหลายมันมีอีแตวกับบักอลังการโซ่
อลังการโชว์เลย
นั่นล่ะเพิ่นว่านั่นคนหลายอันไหนคนหลาย
เป็นบ้ามันปอบ
แต่ว่า สงสัยอันขึ้นสิหลายก่อนให้อีนิดมันลงเพจ
แต่ว่าไปป่าติ้วนี่ สถานที่กว้างหลายคักอีหลีแต่ว่ามื้อแรกมื้อผ่านไปผมบ่ฮู้ว่าอันใดว่าบ่มีหลาย
มือสาวน้อยแม่หลายค่ะบ่
หลายครับหลายคักอีหลีมื้อแม่นครับ มื้อสาวน้อยหลายหลายคักอีหลี
ส่งเขาตื่นเลยเราเขาบ่ได้ขายมื้อ
ป้า
อืม
เตือนเพิ่น
เออนั่นล่ะเขา ผมก็บ่ฮู้คือกัน
ไปกัน
ครับไปอยู่บ่แม่
บ่มีคันหนึ่งไปเขาบ่ได้ขายแต่มื้อสาวน้อยก็ว่ากูเคยไปคือบ่ไปมันต้องบ่ได้ขายกูก็บ่ไปปานนั้นเขาว่าคนหลาย
บ่ครับ บ่ โอ้ยน่าสิไปเนาะแม่คนหลายคักหลายคักอีหลี หลายอยู่ครับ อันที่ไปแสดงอันที่ไปแสดงอยู่ทุกที่ผ่านมานี่4-5มื้อ
แต่ว่าอีแดงมันว่าเขาบ่ได้ขาย
ที่เดี๋ยวว่าเขา
จ้างทุกปีพนมไพรจ้าง
ต่าง ไป
70 71 72เลยจ้างต่อเลยแหม นั่นน่ะคนหลายคัก
ก็ตัวแต่กี้มันไทยจ้างต่อดิ
แม่นครับจ้างต่อเลย3ปีซ้อนเลย พนมไพรครับ นั่นน่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้สาวน้อยกำลังมาแห้งนี่
ครับ
สาวน้อยสอง
แม่นแม่กำลังมาแรงครับเดี๋ยวนี้มันนั่นน่ะระบบเสียงระบบสีงามคัก
แม่นตัว ตามดาก อันใหญ่เลย
แต่ว่าเมื่อคืนก็แม่นไปขายของจักสิย่างได้บ่ได้ผมเบิ่งแล้วมันติดกันละหายแหม
ได้คือเก่า
เมื่อคืน ได้คือเก่าเนาะแม่เนาะ
ธรรมดามันขายดีแล้วฟัง
ธรรมดานั่นล่ะทาง
แม่นครับ
บ่ได้ไป
อันผู้ข่อยมันได้จ่มให้ผู้เขาบ่งานกันจังกับผู้ข่อยนั่น้
โอ ครับๆนี่ครับกำลังใจผู้ขายของครับ
เขาบอกข่อยไปอยู่กับว่าเขาอยากไปไป
นี่ครับ มันเป็นอาชีพหนึ่งครับ
เป็นบ้านติดทางบ่บ้านจังซุน
ครับผม ฮะ
บ้านน้องอัน บ้านจมูเจ้าบ้านติดทางบ่
มันก็บ่ติดถนนใหญ่เส้นขุขันธ์วังหินนี่ครับแต่มันเลี้ยวเข้าไปอยู่แต่มันเป็นทางดีอยู่ มันก็บ่ไกลถนนใหญ่แหมแม่นั่นครับฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อครับพ่อแม่พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ